สวัสดีวันเสาร์ครับผมเวลาประมาณ8โมงนะครับกำลังจะ9โมงนะครับแล้วก็ในวันที่ฝนตกพรำๆอากาศเย็นๆนะครับวันเสาร์ครับอากาศเย็นครับฝนตกครับ <laughs> อยากนอนอยู่บ้านบ้างอ่ะไอ้บ้าเอ๋ยแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราต้องมีภารกิจที่ต้องทำกันวันนี้เพราะนี่คือ Baan Gu The Series นะครับผมมันจะไม่ใช่บ้านแล้วมันจะบานปลายหมดแล้วนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้นะครับผมเราจะเข้าไปดูบ้านกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะมี ช่างมาติดแอร์นะครับผมช่างมาติดแอร์แล้วก็ มีโซฟามาส่งด้วยนะครับโซฟาผมไปซื้อกับน้องเฟิร์นเมื่อวานนะครับผมบอกไว้เลยว่าราคานี่แบบว่าโอ้โห ขนหน้าแข้งนี่หายไปครึ่งขาเหมือนกันนะครับก็อย่างว่าครับผมเพราะว่าโซฟามันเป็นอะไรที่เป็นแลนด์มาร์คของบ้านนะต้องแบบว่า จุดพักผ่อนที่ดีที่สุดนะครับผม ขอแวบเติมน้ำมันก่อนอยากจะให้เห็นหลังรถด้วยว่าโคตรรกไปหมดอันนี้คือของใน Shopee นะบอกตรงผมช้อปปิ้งใน Shopee นะครับผมหมดเป็นหมื่นบ้าบอซื้อของเล็กๆน้อยๆนะของกระจุกกระจิกอะไรพวกนี้นะครับลองดูนี่โอ้โห นี่ครับผมและนี่ก็คือความสับเพ่านะครับผมจนทำให้ พี่ๆช่างที่มาทำม่านต้องมารื้อม่านออกนะครับเพราะว่าผมไม่ได้คำนวณเวลาครับว่าติดม่านแล้วเดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่ออะไรเงี้ยเพราะว่าผมเพิ่งติดม่านเสร็จใช่ไหมแล้วเดี๋ยวกูต้องมาติดแอร์ตรงนี้พอติดแอร์ต้องมีเจาะเจิดนู่นนี่นั่นม่านเลอะครับเพราะม่านเป็นสีดำเพราะว่ามันเลอะง่ายมากๆโอ้ยแต่เขาก็ยินดีทำให้นะครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับยินดีทำให้แน่นอนก็ขอบคุณมากๆนะครับอ้าวแล้วทีนี้แอร์ครับนี่คือแอร์2ตัวที่จะต้องมาติดตรงนี้กับตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเขาจะมาติดประมาณบ่ายๆแล้วก็ตอนเที่ยงจะมีโซฟามาส่งแล้วต้องอยู่รอรับโซฟาแต่ตอนนี้หิวข้าวแล้วอ่ะโอเคตอนนี้แล้วกันเดี๋ยวกินข้าวก่อนใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับแต่ทุกคนก็จะเห็นประมาณแค่1วิมั้งลองนับดูดิ1 2 3โอเคครับกินข้าวเรียบร้อยตอนนี้กำลังเข้ามาแล้วก็เจอรถขนโซฟาพอดีนะครับผมก็เลยให้เขาขับตามเข้ามาเดี๋ยวไปดูโซฟากันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วราคาเท่าไหร่ด้วยนะครับอุ้ย รอยตีนก็มีผีมาที่บ้าน วันนี้ก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ก่อนก็ได้ โอเคครับและนี่ก็คือโซฟาของผมนะครับที่ซื้อมามันเป็นสีดำสนิทเลยนะทุกคนเนี่ยดำเหมือนผ้าอย่างเงี้ยแหละเป็นโซฟา2ที่นั่งแล้วก็อีกที่นั่งหนึ่งเป็นยาวนะครับผมหายากมากผมมีอยู่3ข้อในการเลือกซื้อโซฟาของที่จะเอาไว้ในบ้านหลังนี้นะครับอย่างแรกก็คือโซฟาสีดำอย่างที่หนึ่งสีดำอย่างที่2 2ที่นั่ง และมียาวๆเอาไว้อย่างนี้ด้วยเขาเรียกอะไรไม่รู้ที่พักเท้ายาวๆอย่างเงี้ยสามก็คือไม่ห่างจากพื้นมากเกินไปชิดได้ก็ดีแต่นี่ผมหาไม่ได้มันก็เลยห่างจากพื้นประมาณ2นิ้วมั้งเนี่ยอันเนี้ยมันมีบางรุ่นที่เหมือนแบบว่าโซฟาเขย่งได้แม่งเหมือนเขย่งอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยผมไม่ชอบเหมือนกันนะครับผมก็เลย เนี่ยแหละได้โซฟาตัวนี้มาราคาเท่าไหร่ไม่บอกดีกว่าว่ะ เนาะ เดี๋ยวบอกไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีคนแบบว่าเอ้ยผมหายถูกกว่านี้หรือว่าของผมถูกกว่านี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวกูมานั่งเสียใจอีกเก็บไว้เป็นความลับนะครับโอเคกินข้าวกินปลาโซฟามาส่งแล้วครับผมภารกิจที่1ภารกิจต่อไปรอช่างแอร์มาติดนะครับผมเขามาประมาณบ่ายโมงอันนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วบ่ายโมงเขาก็มานะครับผมแล้วก็ประมาณบ่ายสองเพื่อนของผมจะเข้ามาดูเรื่องเชลฟ์ครัวนี้แล้วก็ข้างบ้านนะครับแล้วก็บาร์ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สีข้างบนอีกแล้วก็เยอะแยะหมดเดี๋ยวมานั่งคุยรายละเอียดกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม และนี่ก็คือของที่ทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมในกล่องนี้ก็จะมีอยู่หลายๆอย่างที่สั่งมา Shopee ที่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมนี่ก็เหมือนกันเครื่องตัดหญ้านี่ก็เตาแก๊สหรือว่าเกาแต๊สนั่นเองนี่ของวันเกิดของน้องเฟิร์นที่ให้ผมมานะครับก็จะมีพวกเครื่องอะไรพวกเนี่ยพวกแขวนเขวนเนี่ยพวกที่ต้องใช้การเจาะทั้งหลายเนี่ยนะครับผมประมาณนี้แหละของที่เอามาในวันนี้นะครับมันคงไม่กวาดแล้วพวกนี้เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดในนี้แล้วเดี๋ยวดูว่าตรงเนี้ยจะทำอะไรได้บ้าง ชิบหายฝุ่นเต็มเลย ผมจ้างช่างดีกว่าไม่น่าเหมาะกับผมโอเคครับระหว่างที่รอช่างแอร์มาติดนะครับผมก็อยู่บ้านเหงาๆบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผมมีแต่เครื่องนี้ที่น้องเฟิร์นซื้อให้เป็นของวันเกิดนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันมาเปิดฟังเพลงกันดีกว่า ช่างมาพอดีครับ ช่างทำแอร์มาพอดี
พวกไฟอยู่ไหนนะ
จะจอดตรงไหน อ่ะโอเคนะครับระหว่างรอพี่ช่างนะครับเขาทำติดตั้งแอร์ให้ผมนะครับผมก็เข้ามารอในรถเพราะว่าฝนก็ตกด้วยในบ้านก็เสียงดังมันก็คือนะครับผมก็เลยถือโอกาสโอเคมีร้านค้ามาแนะนำบอกตรงบอกจากใจกางเกงที่ใส่หรือว่าเสื้อที่ใส่อันนี้เสื้อไม่เกี่ยวอันนี้เสื้อผมเองกระเป๋าตังค์ที่ใช้ของ Dickies หรือว่ากางเกง3ส่วน4ส่วน กระเป๋าเนี่ยที่เห็นกันนะที่ทุกคนเห็นนะว่าผมใช้ของ Dickies อย่างเงี้ยเห็นไหม Dickies เต็มไปหมดเลยเนี่ยผมคนเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับ ohana นะครับผมซื้อมาจากร้านนี้เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนี่นะครับ IG หรือว่า Facebook Fanpage ของเขานะครับผมเข้าไปเลือกหากันได้เขาไม่ได้มีแค่ Dickies ด้วยเขามี Volcom มีอีกหลายๆแบรนด์นะครับผมที่แจ่มๆเลือกมาคัดสรรมาให้แบบสวยๆเลยนะครับผมลองทักไปดูนะครับผมทักไปหาเพจนี้เลยแล้วก็ไปจัดมาสักตัว2ตัวนะครับผมเพื่อความเท่และก็ความสบายใจของคนเรานะครับโอเคระหว่างนี้ก็รอช่างแอร์ทำให้เสร็จสรรพนะครับผมเฮ้ยอากาศดีหลับสักงีบหนึ่งดีกว่า1 2 3เอโยมาแล้วครับเพื่อนที่ว่ากันไว้ว่าสมัยอดีตเดี๋ยวกูเอารูปคู่ขึ้นข้างๆนะคู่ตอนอยู่ธัญสิทธิ์อะ <laughs> ตอนเมื่อเช้ากูไม่รู้ว่ากูจะเรียกมึงว่าอะไรมึงทำอาชีพอะไร
เป็นผู้รับเหมาแล้วกัน เป็นผู้รับเหมางานตกแต่งแบบ gen ใหม่
โอเค
New Gen New Gen
New Gen รุ่นใหม่มีแบบ 3D อะไรแบบว่าบอกก่อน
ใช่
นี่นะครับไปเดี๋ยวกูขึ้นที่อยู่ให้ ไปติดต่อได้แต่ต้องขอดูงานมันก่อนทุกคนติดตามแล้วก็ดูงานมันก่อนว่างานเป็นยังไงกูด่าจริงนะกูด่าจริงนะ
ใช่ใช่
<laughs> มึงช่วยมากูด่าจริงนะ <laughs> โอเคครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับมันก็ทำงานอย่างที่ว่าเป็นรับเหมานะครับผม เป็น engineer หรืออะไรไม่รู้ช่างแม่งผมเรียกไม่ถูก ก็จ้างงานกันไปคือ3อย่างนะครับ3หรือ4อย่างผมจำไม่ได้4อย่างมีข้างบ้าน มีตรงบาร์มี shelf ครัวเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ตรงบันไดนะครับผมบันไดจะทำเป็นบ้านน้องอัลฟา ก็เลยคุยดีลงานกันไว้นะครับผมเดี๋ยวดูฝีมือกันดีกว่าติดตามกันไปเรื่อยๆหลายๆ EP นะครับว่าถ้าเกิดมันเก่งจริงก็ลองติดตามติดต่อมันไปแล้วกันเดี๋ยวถึงผมมาทิ้งที่อยู่หรือว่าทิ้ง Facebook ทิ้งเพจอะไรมันไว้ให้แล้วกันนะครับผม โอเคที่ออกมาเนี่ยออกมาจากบ้านเนี่ยแอร์นี่ยังทำไม่เสร็จนะแอร์ยังติดเลยนะที่ออกมาเพราะว่าทำใจไม่ได้ ผ้าม่านกูพังหมดแล้วแม่งเขาแบบว่าเจาะไอ้นี่ไงเจาะกำแพงแล้วแบบฝุ่นฟุ้งเต็มบ้านแล้วก็ผ้าม่านอ่ะโอ้โหกูอยากจะกราบขอโทษพี่คนทำผ้าม่านมากคือเขาเก็บแล้วก็พับไอ้ที่มันจะต้องทำไว้แล้วแหละแต่ว่า มันฟุ้งไงมันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆแล้วก็โซฟาผมก็เลอะอีกผมไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่าพี่ช่างแอร์นะครับผมโทษตัวเองเพราะกูไม่วางแผนชีวิตเองว่าควรจะต้องทำอะไรก่อนดีอันไหนมันจะเลอะอันไหนมันจะไม่เลอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดถึงตรงนั้นไงเข้าใจปะอ่ะเป็นบทเรียนแล้วกันนะครับใครจะทำอะไรก็ลองวางแผนดีนะครับผมว่าควรเอาเลอะๆใส่ไปก่อนเลยแล้วก็อะไรที่ไม่เลอะค่อยใส่ตามไปนะครับ แล้วกูจะไปไหนดีเนี่ยผมว่าจะไปนั่งเล่นออฟฟิศนะแล้วก็พอแอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวก็กลับมาแล้วกันผมอาจจะนั่งไม่รู้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงแหละลืมบอกไปแล้วนี่ก็เป็นสัญญานะครับผมสัญญาของการว่าจ้างงานเพื่อนนะครับถึงจะเป็นเพื่อนกันก็จริงนะครับผมแต่ก็ต้องทำสัญญาอยู่ดีนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันเอาไปใช้กับหน้าที่การงานของมันได้นะครับผมมันได้มีหลักฐานในการว่าจ้างงานกันเห็นเป็นรูปธรรมไม่ใช่เป็นแค่ปากต่อปากคุยกันเฉยๆนะครับผมเราต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับผมเท่านี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับแล้วก็ผ่านไปแบบว่าว่องไวด้วยความมืดนะครับผมตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งก็แอร์เพิ่งเสร็จแล้วพี่เขาเพิ่งกลับกันไป ดูครับตอนนี้แอร์ <laughs> ขาวจั๊วเลยไม่ชอบสีขาวอ่ะ นี่ก็แอร์อีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้พื้นคือแบบเละเทะมากนะครับ เดี๋ยวดูฝุ่นเลย พื้นเงี้ยข้อเสียอย่างนะถ้าเกิดมีฝุ่นสีขาวนะหรือแป้งอะไรอย่างเงี้ยแม่งเห็นชัดมาก แต่ถ้าเกิดเป็นคราบดำหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็น เพราะว่ามันเป็นลายไม้นะครับผม โอเค เดี๋ยวตรงนี้ก็ตกแต่งเดี๋ยวก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม การติดแอร์ไปแล้วก็ นู่นนั่น ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรแล้วขาดเกินหรือว่าลืมทำอะไรไปไม่รู้นะครับผมวันนี้ยุ่งมากๆมีหลายเรื่องมากๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากกันครับผมที่ดูจบ vlog นี้เอ้ย vlog เหี้ยอะไร Baan Gu The Series นี้นะครับสำหรับวันนี้ เอโอขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายง่วงไปนอนแล้วไม่ไหววะ ง่วงเหนื่อย